สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Saisawan Podcast โดยดิฉันสายสวรรค์ขยันยิ่ง podcast นี้ตั้งใจที่จะทำขึ้นเพื่อแบ่งปันเรื่องราว สารพัดรอบตัว แต่ว่าเป็นเรื่องที่คัดสรรมาว่ามีประโยชน์แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจนะคะ ฟังสบายๆ ต่อไปอาจจะมีรายการที่จัดรายการแบบเห็นหน้ากันด้วยนะคะ แต่เบื้องต้นเรานำร่องด้วย podcast ในรายการฟังเพลิน Learn Around เรื่องราวของฟังเพลิน Learn Around ก็จะเป็น podcast ที่แบ่งปันวิธีคิด วิธีใช้ชีวิต วิธีทำงาน แล้วก็การปรับตัว ให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ด้วยการใช้พลังบวกนะคะ สิ่งเหล่านี้สามารถที่จะพัฒนาได้เรียนรู้ได้นะคะ ลองฟัง podcast ในชุดนี้ดูก็จะเห็นว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองในหลายหมวดหมู่ด้วยกัน สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ ในบาง episode อาจจะตรงใจ หรือหลายๆ episode อาจจะถูกใจ ฝาก Subscribe ช่อง Saisawan Podcast เอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายการฟังเพลิน Learn Around หรือว่ารายการอื่นๆที่จะผลิตต่อไปในอนาคต ถ้าชอบถูกใจและเห็นว่าเป็นประโยชน์ สร้างแรงบันดาลใจ สร้างพลังให้กับทุกท่านได้ ก็กดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะแบ่งปันเรื่องราวดีๆนี้ไปสู่ทุกคนที่คุณรักนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ กด Subscribe ได้เลยค่ะ Saisawan Podcast ค่ะ